และแม่นายก็อยู่ที่นี่เลย ชุมชนที่มีแต่โชคนั่นเอง เดี๋ยวขอชิมอาหารพื้นถิ่นค่ะ ใส่แล้วสวยเหมือนคุณแม่เลยใช่ไหมคะ
จ้าใส่แล้วสวยค่ะใส่แล้วโชคดีร่ำรวยเลยนะคะ
อ๋อ สวัสดีค่ะแม่นัทนะคะ นี่คือช่วงพาทำพาทานพาเที่ยววิถีใหม่ไปกับพ่อชอค่ะ และแม่นัทก็อยู่ที่นี่เลย เห็นไหมอยู่ที่ช้าง เพราะนี่คือจังหวัดสุรินทร์ค่ะ และก็อยู่กันที่ชุมชนบ้านโชคค่ะ ชุมชนที่มีแต่โชคนั่นเอง แต่เอ๊ะ วันนี้มีอะไรเหมือนหาก่อน หาอะไรคือนี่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 ตังหูอะไรหายากที่สุด ตังหูหายค่ะ แต่ว่าแม่นัทอะจะมาซื้อที่นี่ไง เพราะที่เนี่ยเขาเป็นแหล่งขายเครื่องเงินค่ะ เขาต้องมีตังหูใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปช็อปกันดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ ยับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพี่เขาบอกว่าที่เนี่ยมีแหล่งผลิตเครื่องเงินด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหนเอ่ย
เอ่อถ้าอยากได้ที่ไม่เหมือนใครก็คือร้านลุงป่วน
อืม อ๋อลงปัว
ศูนย์สาธิตของประจำหมู่บ้าน
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็คือจะเป็นแหล่งผลิตเครื่องเงินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูขอถามนะคะ ชุดสวยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผลิตที่ไหนคะคุณแม่
อันนี้จะสนับสนุนโดยการที่พัฒนาชุมชนเขาลงหมู่บ้าน Nawatwithi ค่ะ
อ๋อ แล้วมีให้ดูหนูดูไหมคะ
เป็นชุดทีมงาน
การผลิต
คือสั่งตัดพร้อมเฉพาะของกลุ่มของ Nawatwithi ค่ะ
อ๋อ แล้วชุดผ้าไหมล่ะคะแม่
ผ้าไหมนี้จะเป็นของตัวเอง
อ๋อของ
ที่เป็นลายเอกลักษณ์ของประจำหมู่บ้านค่ะ
นี่ใช่ไหมคะแล้วแล้วมีที่ผลิตใช่ไหมคะ
จะ ใช่ค่ะมีที่ผลิตเป็นกลุ่มทอบ้าน
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ อยากเห็นค่ะ
ได้ค่ะค่ะ
โอเค แล้วนอกจากเออแหล่งผลิตเครื่องเงิน แล้วก็แหล่งผลิตผ้าไหม และที่นี่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรให้หนูไปเที่ยวได้มั้งคะ
สถานที่ท่องเที่ยวก็จะไปโตจากศูนย์ปางช้างค่ะเขาจะมีจะเป็นหมู่บ้านที่ติดติดต่อกัน
อ๋อ อ๋อ มีช้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีกี่ตัวคะแม่
โอ้ตอนแรกก็ประมาณสองสามตัวเนาะแต่ตอนนี้เขาเอามาเพิ่มเป็นตัวเล็กๆเพิ่งคลอดก็มีค่ะ
อ๋อเอามาเพิ่ม อุ้ยมีตัวเบบีด้วย เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่า
ใช่ค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวที่เออแหล่งผลิตเครื่องเงินก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะไปกัน
ได้เลยค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยลืม จะขโมยของพี่ไป เดี๋ยวมา เดี๋ยวมานะคะ หนูอยากไปเห็นลูกก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไปก่อนนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ อันนี้เจ้าของร้านค่ะ
โหสวย สวัสดีค่ะ โอ้โห สินค้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
จ้า
มีแบบไหนบ้างคะที่นี่ อันนี้คืออะไรนะคะ
ที่สุรินทร์เนี่ยจะมีงานที่มีชื่อเสียงอยู่สองอย่างนะคะค่ะคืออันนี้คืองานประคำเม็ดประคำถ้าภาษาเขมรเรียกประเกือม
อืม ปะเกือม
นะคะแล้วก็งานตะเกานะคะดอกตะเกาขั้นตอน
ดอกอะไรนะคะ
ดอกตะเกาค่ะ
ดอกมันมีจริงไหมคะจริงๆอ๋อ
ดอกตะเกานี่จะเป็นดอกไม้ค่ะเป็นใช่
เป็นดอกไม้ก็คือมีมีจริงๆใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ค่ะถ้าสมัยก่อนดอกตะเกาก็จะหมายถึงต่างหู
อ๋อ
ตะเกาขจรก็คือต่างหูค่ะ
อ๋อก็คือตังหูก็คืออันนี้อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็คือใส่เป็นเซตเลยโหเก๋
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมีการสาธิต
ๆอืม
การทำเม็ดประคำแล้วก็การร้อยสร้อยคอค่ะเพราะของเราจะมีสมาชิกทำอยู่ตามบ้านเขาก็จะมาส่งที่นี่ค่ะแล้วเราก็มาดีไซน์เป็นสร้อยข้อมือเป็นต่างหู
อ๋อ อืม อ๋อค่ะ ค่ะ หนูลองขอลองหน่อยได้ไหมคะ อันนี้
ได้ค่ะ
อันนี้มีปิ่นปักผมด้วยนะคะ แต่ว่าผมสั้นไง <laughs> น่าจะปักไม่ได้ ใส่แล้วสวยเหมือนคุณแม่เลยใช่ไหมคะ
จ้าใส่แล้วสวยค่ะใส่แล้วโชคดีร่ำรวยเลยนะคะ
อ๋อ ใส่แล้วจะมีโชคใช่ไหมคะ
มีโชคมีลาภค่ะ
เหมือนชุมชนบ้านโชคใช่ไหมคะ
ค่ะบ้านโชคคือโชคดีค่ะ
อ๋อ ก็คือบ้านโชคคือใครมาแล้วมีโชคแน่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นชื่อดอกไม้ของที่นี่ด้วยค่ะ
อันนี้เป็นอะไรคะคุณแม่
อันนี้จะเป็นจี้ค่ะอันนี้เป็นจี้ค่ะ
จี้คือจี้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้จะเป็นงานประยุกต์ระหว่างตะกาวโบราณกับงานประยุกต์ที่ทันสมัยใช่
อ๋อหนูนึกว่าพอนึกว่าขำปั๊บเอาไปใช่
ถ้าถ้าเป็นประคำตัวนี้นะคะจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะคะ
แบบ โอ้จริงปะเนี่ย หนูใส่ไปปุ๊บ
ใช่ค่ะ
หนูเอาไป เอฟ ปั๊บ หนูก็จะรวยทันทีเพราะว่ามันเป็นหนึ่งเดียวในโลกเอฟ
ค่ะ
เลยค่ะ <laughs> แต่แม่บอก เดี๋ยวแม่ผลิตไป อันนี้เห็นแม่บอกว่ามีทำให้หนูดูใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้จะจะมีการสาธิตการร้อยนะคะและการทำเม็ดประคำนะคะจ้ะ
ทำเสร็จก็ให้กลับบ้านใช่ไหมคะ <laughs> แล้วส่วนการทำตรงไหนนะคะพี่
ไปด้านข้าง
อ๋อไปด้านนั้นค่ะ เดี๋ยวไปกันค่ะ
ค่ะนี่คือส่วนสาธิตค่ะ
อ๋อ อันนี้คือที่สาธิตใช่ไหมคะ ว้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ทำอะไรกันคะเนี่ย
ค่ะอันนี้เป็นงานขึ้นรูปค่ะ
ขึ้นรูปอืม
ค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนการผลิตเครื่องเงินใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
มีขั้นตอนอะไรบ้างคะ
ค่ะขั้นตอนแรกก็คือว่าจะเป็นเม็ดเงินก่อนนะคะ
เริ่ม อืม เป็นเม็ดเงินเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะเม็ดเงินค่ะแบบนี้ค่ะ
แล้วนี่เราหาได้จากไหนอะคะ
เอาไปหลอม อันนี้นำเข้าค่ะจากประเทศค่ะ
อ๋อ อ๋อ แล้วเราก็ไปหลอมใช่ไหมคะ
ค่ะเราก็ไปหลอมแล้วก็ไปรีดให้มันเป็นแผ่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เป็นแผ่น
เนี่ยขั้นตอนที่สองก็คือตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วก็เป็นแผ่นอย่างนี้
ค่ะพอรีดเสร็จเราเอาไปเชื่อมอะค่ะไปเชื่อมให้มันเป็นให้มันติดนะคะ
อ๋อ ให้มันติดกันชุบโดยการเชื่อม
ใช่ ค่ะใช่ให้มันติดกันอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เอาไปตีอะค่ะขั้นตอนที่หนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะคือตัวนี้ค่ะค่ะ
ตีคือตีแบบนี้ใช่ไหมคะ
นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ
อืม เราตีเพื่อ
เพื่อให้มันสั้นลงนะคะให้มันขยับเข้าเข้าค่ะ
อ๋อ ไม่งั้นก็จะ
ใช่ในขั้นตอนที่สองที่สามที่สี่ก็ได้ประมาณนี้ที่ห้า
เออ เออเขาเขาก็จะเล็กลงนะ
ค่ะค่ะตีให้มันเข้าอะค่ะ
ยิ่งตียิ่งเล็กนะ
ค่ะยิ่งตี
อ๋อ
ให้มันปากเรือประมาณนี้ค่ะ
พอตีไปเรื่อยๆเหลืออันแค่นี้ <laughs> ไม่ใช่โอ้โห
ขั้นตอนต่อไปก็คือเอามาลงดำ
อ
พอลืงดำลงยาเสร็จแล้วก็เอามาโรยแล้วเราจะผสมผสานนะคะก็จะเป็นเอาตัวไหนมาใส่กับตัวไหนอะค่ะ
ม แล้วลายไหนฮิตสุดนะคะ
ก็ลายกลีบบัวคือค่ะลายกลีบบัวเป็นลายชื่อของบ้านเรานะคะกลีบบัวค่ะสวยมากนะคะลายเนี้ย
อืม
ลายโบราณโบราณตั้งแต่สมัย
โบราณโบราณ
ค่ะกลีบบัวคือผ้าลายลายของบ้านเราบ้านโคกอุ้ยหลายปีอะค่ะตั้ง
กี่ปีแล้วคะ หลายปี
ใช่ตั้งแต่เริ่มทำมาเลยค่ะ
อ๋อตั้งแต่เราก็คือ
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือเป็นลาย
ค่ะลายแรกๆลายโบราณนะคะค่ะ
แรกๆอื มแล้วเวลาร้อยร้อยยังไงอะคะเนี่ย
เนี่ยค่ะสลับเม็ดกันนะคะแล้วแต่ชอบค่ะมันก็ไฮไลท์แล้วแต่จะชอบแบบระยะแบบสายเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ
ใส่เดียวคือเอาเสื้อมาแล้วก็มาใส่ใส่เดียวอย่างเงี้ยไม่ใช่
เส้นเดียว ระยะ เส้นเดียวนะคะเส้นเดียวค่ะ
ใส่เดียวอ๋อใส่อ๋อแต่
ค่ะ
ใส่เดียวคือเส้นเดียวไม่ใช่ใส่เดียวแบบสาวๆใช่ไหมคะเอาไว้ใจ
เส้นเดียวค่ะค่ะ ค่ะ ตัวนี้
ทำวันละกี่ชั่วโมงคะเนี่ย
มาตอนแปดโมงกลับประมาณห้าโมง
ออกมาตอนแปดโมง ตอนตอนเย็นเนี่ยแบบ ตาตาจะเป็นไงคะ
ค่ะ
หนูอยากตีบ้างอะ
เชิญค่ะลองได้ค่ะ
พอเสร็จปุ๊บนิ้วอ๋อไม่ใช่ แล้วนอกจากสร้อยแล้วมีทำอะไรไหมคะที่นี่
พวกคำแหวนกับกำไลอะค่ะ
อ๋อกำไรกำไรอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตรงไหนคะไปช่วย
เชิญข้างในแล้วค่ะมีค่ะด้านนี้ค่ะ
อ๋อ อยู่ด้านนี้ใช่ไหม
ค่ะเชิญชมได้นะคะค่ะค่ะ
งั้นหนูก็ขโมยขโมยแม่แม่ไปเลยละกัน
จ้าค่ะลูก
โอ้ยแม่ให้จริงด้วยแม่ต้อง
ค่ะ
เป็นสาธิตของเครื่องเงินพวกแหวนพวกตอกลายค่ะ
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นของลุงพวนที่ชื่อเสียงโด่งดัง
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดี
อันนี้ลุงป่วนใช่ไหมคะ
ครับ
หนูเห็นเหมือนในรูปเลยอะใช่ไหมคะคนเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
อ๋ อันนี้ขั้นตอนการทำแหวนใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
มีขั้นตอนยังไงบ้างคะเนี่ย
มีขั้นตอน ทำพวกตุ๊กตะเกาอันนี้นี่นี่ทำนี่ตะเกาคือ
ตะเกา
เอา
ตะเกาคืออะไรอะคะ
ทำหัวแหวน
อืม อันนี้มันเขาทำแยกใช่ไหมแล้วก็มาประกอบกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าลอยลายอะไรคะ ดอก
ดอกระเวียงยัง
ละเวียง
ครับ
ใส่ไม่ได้คืน
หัว
<laughs> อันนี้แหวนของผู้ชายแน่เลย
ของผู้ชายผู้หญิงก็
แล้วอ๋อแล้วเขาฝน
แต่งแต่งให้มันสวย
อ๋ออย่างนี้สวยแล้วคือแล้วขนาดนี้เขาทำยังไงอะคะอ๋อว่าจากนี้ปกติมันมีกี่ไซส์อะคะพ่อ
ถึงเจ็ด เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามนี่นิ้วหนูขอดูหน่อย เจ็ดสิบสาม ใครจะนิ้วใหญ่ขนาดนี้
พวกฝรั่งยังมี
อ๋อมีใช่ไหมคะมีใช่ไหมคะ
มีเกินมีด้วย
ให้ทายของแม่นัทอะเบอร์อะไรอ่ะพ่อให้ทายว่าของหนูเบอร์อะไร
น่าน่าจะห้าสิบสี่ห้า
ไม่อ๋อไม่ใช่กับเบอร์หนูศูนย์แปดหนึ่งห้าสองสองใช่ นึกว่าของเบอร์เอาไม่ใช่ ถ้าเกิดมาที่เนี่ยค่ะสามารถสั่งตามขนาดเราได้เลยใช่ไหมคะ
ครับได้เลยทำเบอร์เบอร์มันมีอยู่
รูเล็กสุดนี่ของเบบีนี่ของเด็กๆนะคะแล้วเกิดใครที่สนใจนี่มายังไงคะพ่อ
ร้านร้านเออร้านลุงพลเครื่องเงิน
ร้านลุงป่วนเครื่องเงินก็คือมาเนี่ยสามารถเข้ามาเลือกชมแล้วสามารถดูวิธีการผลิตได้เลยนะคะหรือว่าใครเป็นหมู่คณะเราต้องโทรมาก่อนไหมคะ
ครับ ครับต้องโทรมาก่อนถึง
พอ
เตรียมพร้อมต้องได้เตรียมพร้อม
อ๋อ สำหรับคนที่จะมาเป็นหมู่คณะนะคะต้องโทรมาก่อนนะคะเพราะว่าทางสถานที่เขาจะได้เตรียมพร้อมค่ะมาเยอะๆเป็นร้อยคนไม่รับนะคะ ใช่ไหมแล้ว <laughs> รับปะคะลุง
รับรับรับไม่ใช่ไม่เคยมามาเป็นสองสองสามร้อยคนก็ไหม
รับรับรับ โอ้ โอ้โห มาสองร้อยคนก็บอกโอ้โหลูกผู้ช่วยคะ แล้วมีที่ไหนอีกคะที่นอกจากที่นี่
จะมี มีผ้าไหมค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมผ้าไหมกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
จะได้ผ้าไหมกลับบ้านสวยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยแบบผู้ช่วยเนี่ยนะ และแม่นัทก็พามาชมวิธีการสาธิตผ้าไหมมัดหมี่ที่ทำจากฝีมือของคนในกลุ่มทอผ้าไหมบ้านโชคโอ้โห มีหลายขั้นตอนมากเลยนะคะงานก็ปาณีตพิถีพิถันจึงทำให้ผ้าไหมทุกชิ้นมีความสวยงามและทรงคุณค่าทุกชิ้นงาน ผ้าที่ได้มาแต่ละสีสันก็ทำมาจากการปั่นไหมมัดหมี่ไปจนถึงการขึ้นลำผ้าไหมนั่งชมเฉยๆไม่ได้แล้วค่ะแม่นัทก็ขอร่วมแจมปั่นผ้าไหมกับแม่ๆด้วยเลยและลายที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านโชคนั้นก็คือลายผ้าไหมมัดหมี่ลายผกาโชคหรือผ้าไหมมัดหมี่ลายดอกบัวที่แม่นัทได้พามาชมวิธีการสาธิตนะคะ และเราก็มาถึงเมนูที่ผู้ช่วยจัดให้แม่นัทแล้วนะคะ อันนี้ก็คืออาหารพื้นถิ่นของที่นี่นั่นเอง นั่นก็คือละแวกระดาม หรือเนกเนมว่า หล่นปูนั่นเอง แต่แม่ว่าทำไมมันไม่มีปู อ๋อ มันไม่ใช่ปูแบบทางโน้นมันคือปูนา และอันนี้ก็คือเมนูน้ำพริกปลาที โอ้ยไม่ใช่ปลาทู อันนี้คือส้มตำนะคะ ปลาท้อแท้ของเรา โอเค และนี่ก็คือต้มจืดนะคะ เราก็กินข้าวกันเลยแล้วกัน ให้เรามาชิมหล่นปูก่อน โอ้โห เดี๋ยวขอชิมอาหารพื้นถิ่นก่อน มันจะเหมือน มันจะเหมือนแกงเปิดนะ แต่มันเหมือนใส่น้ำปูเข้าไปด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นส้มตำนะคะ แม่จะบอกว่าส้มตำอ่ะ ดูสีอย่างนี้นะ แต่อร่อยนะ แซ่บ แล้วก็น้ำพริกปลาทูของเรา อืมปลาทูเน้นๆ อืม อันนี้น้ำพริกปลาทูแบบตำแบบมีน้ำนะ แล้วก็ใส่ปลาร้า น้ำพริกปลาทูมันจะมีสองแบบนะ แบบแห้งกับแบบมีน้ำ อันนี้คือต้มจืด หลังจากที่เราได้ชิมอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่นัทก็อร่อยทุกอย่างเลยวันนี้ แต่ว่ามาสุรินทร์ทั้งที เดี๋ยวเราไปเที่ยวฟาร์มช้างกันดีกว่า ไปกันค่ะ อันนี้ก็คือฟาร์มช้างของชุมชนบ้านโชคจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งน้องน่ารักมากเลย และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเที่ยวชุมชนบ้านโชคของแม่นัทซึ่งแม่นัทอะจริงๆมาหาตังหู แต่กลับไปตังหูก็ไม่มีนะคะ มีได้อันนี้กับอันนี้มาแทน คือต้องกลับมาเที่ยวมาซื้อตังหูใหม่นั่นเอง ในวันนี้แม่นัทก็ได้ดูการทอผ้าไหมจากแม่ๆนะคะ แล้วก็ได้ช็อปนี่เครื่องเงิน ใครที่สนใจอยากมาเที่ยวเหมือนแม่นัทก็สามารถมาได้เลย ติดต่อได้ตามนี้เลยค่ะ แม่นัทก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนด้วยนะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้แม่นัทในครั้งนี้ค่ะ และอย่าลืมติดตามชมแม่นัทในช่วงพาทำพาทานพาเที่ยววิถีใหม่ไปกับพอชอค่ะคลิปหน้าแม่นัทจะไปชุมชนไหน หรือว่าทำกิจกรรมอะไร หรือว่าพาไปเที่ยวอย่างนี้ที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้แม่นัทลาไปกับน้องช้างนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย